ในเรื่องนี้นั้นมีในปรากฏในอรรถกถาทีฆนิกายมหาวรรค ในมหาปรินิพพานสูตร อยู่ตอนท้ายๆของมหาปรินิพพานสูตรนะ พระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระชนมายุยืนทั้งหลายย่อมติดกันเป็นพืชเช่นกับแท่งทองคำอันนี้ท่าน ขยายความให้ฟังว่า กระดูกหรือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ที่ผ่านมานั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะกระจัดกระจาย บางพระองค์ โดยส่วนใหญ่เป็นพระองค์ที่มีพระชนมายุยืน ก็จะ เหลือเป็นแท่งเดียวเลย หลังจากนิพพานแล้วนะ กระดูกทั้งหลายหรือพระธาตุทั้งหลายก็จะรวมเป็นแท่งท่านจะบอกเป็นคล้ายๆแท่งทองคำอย่างนั้นเวลาบรรจุ ไว้ในพระเจดีย์ก็จะเป็นแท่งเดียวเลย ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าหมายถึงสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ ทรงอธิษฐานพระบรมธาตุให้กระจายว่าเราอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพาน ศาสนาของเรายังไม่แพร่หลายไปในที่ทั้งปวงก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราปรินิพพานแล้ว มหาชนถือเอาพระบรมธาตุแม้ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ทำเจดีย์ในที่อยู่ของตนของตนปรนนิบัติจงมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ก็นี่เป็นคำตอบว่าทำไมพระองค์ถึงอธิษฐานให้ บรมธาตุของพระองค์นี้ยังปรากฏอยู่ก็เพื่อก็เพื่อว่า จะอนุเคราะห์ประชาชนอนุเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามที่มีโอกาส ได้พระธาตุหรือบรมธาตุนั้น เม็ดเล็กๆเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยนะ แม้เม็ดเดียว แต่ดูแลเอาใจใส่ ทำความเลื่อมใส ส่งใจไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นั้น บุคคลนั้นก็จะมีสวรรค์เป็นที่ไป เป็นเครื่องตอบว่าพระองค์ยัง ห่วงนะคำว่าห่วงนี้ไม่ได้ห่วงแบบชาวโลกนะเมื่อห่วงลูกห่วงหลานอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ห่วงว่าประชาชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่มาในภายหลังไม่มีโอกาสเจอพระองค์